เกิดประเด็นร้อนในเรื่องของราคาทองที่สปป.ลาวนะครับ ที่ทำให้ร้านเนี่ยปิดกันนะครับ ปิดร้านไม่มีการซื้อขาย ประชาชนลาวผิดหวังมากๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาฟังคลิปนี้กันครับผมสวัสดีครับพวกผม Narong Channel
สำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ราคาทองคำลดฮวบ
ลดฮวบเลยทีเดียวนะครับ หลายปัจจัยนะครับ ก็บอกว่าร้านทองกับรัฐบาลเนี่ยทุบเองเก็บเอง นี่นะครับเป็นเสียงลือที่ประชาชนลาวเนี่ยเขาพูดกันนะครับทุกคนบอกว่าราคาทองคำลาวเนี่ยโอ้โหทำไมมันลดเยอะขนาดนี้ หลังจากที่ลดเยอะปุ๊บเขาก็ปั่นกระแสเรื่องทองคำลดนะครับ พอทองคำลดปุ๊บเขาก็ปั่นให้ประชาชนเนี่ยไปขายหลังจากที่ประชาชนไปขาย หลังจากที่ประชาชนชาวลาวเนี่ยได้ขายแล้วครับ วันต่อมาก็ได้ทำการปิดร้านหนี ก็ทำให้เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาประชาชนก็เริ่มสงสัยละ เอ๊ะ มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ร้านทองกับรัฐบาลเนี่ยลาวทุบเองเก็บเองกันหรือเปล่านะครับ เรามาฟังเรื่องนี้นะครับ ทางศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัดชี้สาเหตุนะครับ ที่ราคาทองคำลาวเนี่ยปรับตัวลดลงกว่า หกพัน บาท ต่อหนึ่งบาททองคำนะครับ โอเคครับ ก็เนื่องจากก็เป็นเพราะความตื่นเต้นที่ตระหนกต่อข่าวลือที่ว่าราคาทองในลาวเนี่ยกำลังจะดิ่งเหว ก็ส่งผลให้คนลาวเนี่ยแห่ไปขายทอง เนื่องจากทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์อย่างเดียวที่ลาวถือว่ามีความมั่นคงที่สุด แต่เพียงชั่วข้ามคืนราคาก็ดีดกลับมาเท่าเดิม เชื่อว่าร้านทองเนี่ยคือต้นตอปล่อยข่าวฟันกำไร ขณะที่ชาวบ้านขาดทุนยับเลยนะครับ อีกทั้งผู้ค้าทองยังปิดร้านหนีอีกด้วย ทำให้คนลาวเนี่ยหมดโอกาสซื้อคืน ก็ลือกันสนั่นเลยนะครับว่ารัฐบาลลาวเนี่ยทุบราคาเอง หวังกวาดซื้อทองเก็บเข้าคลังเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้ครับก็ถือว่าโอ้โห เป็นเหมือนกับโจรเลยนะครับทุกคนครับ ไม่ต่างอะไรกับโจรเลยนะ ก็ปล่อยข่าวนะครับ ปล่อยข่าวว่าราคาทองเนี่ยลดเยอะนะครับ จะลดเยอะนะครับทุกคน หลังจากที่ประชาชนก็กลัวเนาะ กลัวที่จะขาดทุนนะครับทุกคนก็รีบมาขายสิครับ กลัวมันจะลดเยอะกว่านี้ครับ ทางร้านก็ปั่นกระแสกันนะครับทุกคน ปั่นกระแสกันเหมือนต้มกันเองนะครับทุกคน พอผ่านไปได้แค่วันเดียวครับ ร้านก็ปิดนี่นะครับ ปิดร้านหนี โอ้โห นี่มันก็สงสัยดีครับทุกคน มันก็น่าสงสัยดีครับทุกคน ขนาดคนสปป.ลาวด้วยกันนะ เขาก็ยังสงสัยเลย เอ๊ะ ทำไมพอไปขายทอง อ่า วันนี้วันต่อมา ร้านปิด แล้วก็ราคายังขึ้นอีกด้วย โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้คุณคิดยังไงอะ คุณคิดยังไง ไม่ต้มก็บ้าแล้วเนี่ย ผมว่านะ โอ้โห นี่เขาวางแผนกันมาอย่างดีเนี่ยนะครับทุกคน ไม่ได้ว่านะครับ แต่ว่ามัน คือมันเข้าข่ายอ่ะ มันเข้าข่ายหลอกลวงเลยอ่ะ หลอกลวงประชาชนลาวเนี่ย หลอกลวงประชาชนเลยครับทุกคน เนี่ย เออ ปล่อยข่าวกันนะครับ ราคาทองลดฮวบ อื้อหือ หลังจากที่ประชาชนไปซื้อ เออ ไปขาย พอขายครับวันต่อมา ราคาขึ้นครับ ปิดร้านนี้อีก อ่ะ จะคิดยังไงครับทุกคน เออ ทุกคนคอมเมนต์เลยนะ ก็นับเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดมากๆนะครับ สำหรับราคาทองคำของสปป.ลาวเนี่ย ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาทองคำของสปป.ลาว ลดลงจาก สามสิบเอ็ด ล้านกีบนะครับ หรือเท่ากับ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำ ลงไปเหลือที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หรือตกลงถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำ ต่อมาวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ตกลงไปอีกครับ สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำ เหลือบาทละ สามหมื่นหกพัน บาท คือแค่สองวันนะครับ ราคาทองคำในลาวตกลงไปถึง หกพันหกร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำ ส่งผลให้คนลาวเนี่ยพากันแห่ขายทอง เนื่องจากเกรงว่าราคาทองคำเนี่ยจะตกลงไปอีก ทั้งที่ราคาทองในตลาดโลกไม่ได้มีความผันผวนอะไรเลย คือปรับลดลงแค่ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำเท่านั้น แต่ก็แค่ข้ามคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ราคาทองคำของลาวกลับดีดตัวกลับขึ้นมาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำ ตามราคาเดิม ส่งผลให้คนลาวจำนวนมากเนี่ยขาดทุนยับเลยครับทุกคน ก็จากการที่คนลาวเนี่ยไปเทขายทองในครั้งนี้นั่นเอง โอ้โห ไม่ขาดทุนได้ครับ ดูลดลงมาเยอะขนาดนั้นนะครับทุกคน แล้วก็ดีดขึ้นมาถึงราคา สี่หมื่นสามพันสองร้อย อีก โอ้โห น่าสงสารประชาชนนะครับ หลังจากที่ประชาชนเนี่ย ได้เทขายทองเนี่ยก็ ผิดหวังไปมากกว่านั้นครับทุกคนมีหนำซ้ำบรรดาร้านทองในสปป.ลาวเนี่ยยังพากันปิดร้านอีกไม่มีการซื้อขายอีก ทำให้คนลาว ที่ต้องการขายซื้อหรือขายทองหลังจากราคาทองคำปรับตัวขึ้นสูงขึ้นมา ต้องพากันผิดหวังเลยทีเดียวกระทั่งเกิดเสียงวิจารณ์จากชาวลาวว่าเป็นการปิดร้านหนี หลังจากที่ร้านทองฟันกำไรในอัตราบาทละ หกพันหกร้อย บาท จากการหลอกซื้อทองของชาวบ้านที่ไม่รู้เท่ากันเล่ห์เหลี่ยม บางก็คาดการณ์ว่า อาจเป็นฝีมือของรัฐบาล ลาวที่เข้ามาทุบราคาทองแล้วก็กวาดซื้อทองคำเก็บเข้าคลังเพื่อเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ และใช้หนี้ ที่รัฐบาลลาวกู้ยืมจากประเทศ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัดพิสารวานิชก็นักวิชาการด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศครับก็ได้วิเคราะห์ออกมาอ่าวิเคราะห์สาเหตุออกมาดังนี้นะครับสาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำในสปป.ลาวเนี่ยตกลงอย่างหนักในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ว่าปกติราคาทองคำในประเทศต่างๆในรวมถึงสปป.ลาวเนี่ยจะผันผวนตามราคาทองคำในตลาดโลกอย่างไรก็ดีแม้ขณะนี้ราคาทองคำในตลาดโลกจะค่อนข้างผันผวนแต่ก็ไม่น่าเกี่ยวข้องกับราคาทองคำในสปป.ลาวที่ขึ้นลงแบบผิดปกติซึ่งระบบเศรษฐกิจของเรานั้นจะถือว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ประเภทเดียวที่คนลาวมองว่ามีความมั่นคงที่สุดไม่ว่าจะคนที่มีเงินหรือไม่มีเงินก็พยายามเก็บสะสมทองคำคนลาวไม่นิยมเก็บเงินสดเนื่องจากในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่าเงินกีบผันผวนทั้งในตลาดปกติและในตลาดมืดอีกทั้งยังอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องซึ่งหากเป็นนักธุรกิจก็อาจจะจำเป็นต้องถือเงินกีบไว้เพื่อการลงทุนขณะที่ประชาชนทั่วไปไม่อยากถือเงินกีบแต่นิยมถือทองคำมากกว่า เมื่อราคาทองคำ ของลาว ปรับตัวลดลงในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคนที่มีเงินเก็บก็อาจจะยังถือทองไว้อยู่แต่คนลาวส่วนใหญ่ซึ่งฐานะไม่มั่นคงจะรีบเอาทองออกมาขายเพราะกลัวว่าราคาทองคำจะตกลงไปอีกซึ่งจะเท่ากับว่ามูลค่าทรัพย์สินหลักที่ตนเองถืออยู่นั้นลดลงที่สำคัญมีข่าวลือสะพัดว่าราคาทองจะตกลงไปอีก คนลาวจึงพากันแห่ขายทองยิ่งคนเอาทองออกมาขายกันมากขึ้นก็ยิ่งส่งผลให้ราคาทองคำในตลาดปรับตัวลดลงเรื่อยๆจึงเกิดปรากฏการณ์ราคาทองคำลาวดิ่งเหวในช่วงปลายเดือนสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเอง และเนื่องจากแนวคิดในการซื้อขายทองคำของคนลาวนั้น เป็นไปในลักษณะถ้าราคาทองขึ้นจะรีบซื้อถ้าราคาทองตกลงจะรีบขาย ซึ่งต่างจากคนไทยที่จะซื้อทองเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงเท่านั้น และจะขายเมื่อราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น ดังนั้นจึงสุ่มเสี่ยงที่คนลาวจะขาดทุนจากการซื้อขายทอง หลังจากนั้นก็ยังกล่าวอีกว่าตอนนี้มีความตื่นตระหนกจากหลายปัจจัยในประเทศลาว เนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจเงินเฟ้อสูง เศรษฐกิจไม่ดีไม่มั่นใจว่าจะมีนักลงทุนเข้าไปลงทุนในลาวหรือไม่ ทองคำที่ขายอยู่ในตลาดเป็นทองจริงหรือทองปลอม เมื่อซื้อมาแล้วจะนำไปขายคืนได้หรือไม่ ระบบหลายๆอย่างของลาวยังนิ่ง ยังไม่เป็นสากล ซึ่งปัจจัยดังกล่าวล้วนมีผลเชิงจิตวิทยา ข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นในลาวส่งผลให้ทั้งค่าเงินกีบและราคาทองผันผวนอย่างหนัก ก็นี่แหละครับทุกคนประเด็นนี่แหละครับ ประเด็นที่ว่า ร้านทองนะครับ ปั่นนะครับ ปั่นทุบราคากันเองนะครับ ให้ คนลาวที่มีทองเนี่ยไปเทขายปั่นราคาว่าราคาทองเนี่ย จะลดเยอะกว่านี้ นะครับทุกคน ก็หลังจากนั้นก็ปิดร้านหนีนะครับ คนลาวจะไปซื้อทองก็ซื้อไม่ได้แล้ว เพราะว่าราคามันขึ้นมานะครับ ในวันต่อมาราคาก็ขึ้นมา นี่นะครับเป็นเสียงที่ วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับ จากคนลาว จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่ารัฐบาลลาวเนี่ยเป็นคนทุบราคาทองเองหรือเปล่า เพื่อที่จะกวาดซื้อทองในราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็เก็บเข้าคลัง บางคนก็ปั่นราคานะครับ ก็คือบรรดาร้านทองของลาวนั่นเองนะครับ ที่ปั่นราคานะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน นะครับ คนลาวบางคนก็บอกว่ารัฐบาลกับร้านทอง วางแผนกันหรือเปล่า และยังจะบอกอีกว่านะครับ ตลาดทองคำในลาวกับไทยเนี่ยมีความแตกต่างกันมาก โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งราคาซื้อขายทอง ซึ่งของไทยเนี่ยจะมีมาตรฐานเรื่อง demand supply ที่ชัดเจนกว่า ไทยเนี่ยมีสมาคมค้าทองคำที่กำกับดูแลมาตรฐานในการซื้อขายทองคำ มีผู้ซื้อและผู้ขายทองเป็นกลุ่มก้อนชัดเจน ซึ่งตลาดค้าทองของไทยเป็นตลาดที่มีมาตรฐานและได้รับการยอมรับในระดับสากลอีกด้วย ขณะที่ตลาดทองค้าทองคำของสปป.ลาว แม้จะมีสมาคมทองคำแต่ประชาชนก็ยังมีปัญหาเรื่องความเชื่อมั่น เช่นไม่มั่นใจว่าทองคำที่ร้านทองนำมาขายเป็นทองจริงหรือทองปลอม เมื่อซื้อมาแล้วในอนาคตถ้านำไปขายจะได้เงินหรือเปล่า อีกทั้งการที่เศรษฐกิจลาวไม่มีเสถียรภาพ เงินเฟ้อก็สูง ค่าเงินกีบก็อ่อน การท่องเที่ยวหดตัว หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี สูง จึงส่งผลต่อเสถียรภาพและความเชื่อมั่นในการซื้อขายทองคำในลาวด้วย ตลาดทองคำของลาวมีความอ่อนไหว พอมีข่าวลือหน่อยว่าราคาทองจะปรับตัวลดลงเรื่อยๆ ชาวบ้านก็พากันเทขายทอง พอข่าวซาลงก็แห่ซื้อทองกันกลับ นี่นะครับคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำในลาวปรับตัวสูงขึ้น ก็เพราะรัฐบาลลาวนะครับเข้ามากวาดซื้อทอง เพื่อเป็นทุนสำรองหรือเตรียมใช้หนี้ต่างประเทศ นั่นก็มีความเป็นไปได้สูง เพราะตอนนี้รัฐบาลเนี่ยของทุกประเทศต่างก็เก็บทองคำเพื่อเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศกันหมด และเป็นหนึ่งในภารกิจของธนาคารกลางของลาวที่จะเก็บทรัพย์สินที่มีความมั่นคง และเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศทั่วโลก นั่นก็คือสกุลเงินที่เสถียรภาพและทองคำ แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดี รัฐบาลลาวอาจจะกวาดซื้อทองคำได้ไม่มากนัก นี่ครับ ก็เป็นคำอธิบายนะครับของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัดที่กล่าวนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วเนี่ย ทุกคนก็คิดเหมือนกันไหม ผมว่าน่าจะใช่นะครับ ทางรัฐบาลลาวกับร้านทองเนี่ยเขาเหมือนจะวางแผนนั่นแหละครับ ที่จะกวาดซื้อทองไปเป็นทุนสำรองนะครับ โดยนะครับวางแผนเนี่ยปั่นราคาทองคำเองนะครับ แล้วก็ทุบเองนะครับ เพื่อที่จะให้อ่าคนคนลาวเนี่ยมาขายทองนะครับ แล้วก็ปั่นว่าราคาทองเนี่ยจะลดลงอีก หลังจากนั้นก็ปิดร้าน <laughs> ปิดร้านวันต่อมาปิดร้านนะครับ พอปิดร้านครับ วันต่อมาอีกราคาทองขึ้นอีก อือหือ เป็นยังไงล่ะ จะไม่ให้อ่าคนลาวเขาคิดได้ไงนะครับ ทุกคน โอ้โห ทำกันขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าไม่น่า นี่แหละที่ที่มาก็ถึงว่าลาวต้มลาวนะครับ ทุบเองนะครับ กินเอง โอ้โห สุดยอดจริงๆ ถือว่าวางแผนมาอย่างดีนะครับ นี่ก็เป็นอาจจะเป็นสาเหตุนะครับ ทุกคนก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้เลย แต่ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับ ทุกคน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Narong Channel สวัสดีครับ